สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับบรรยากาศยามเช้านะครับ 6:30 น.นะครับ ช่วงเช้าๆ สำหรับวันนี้ท้องฟ้าก็โปร่งนะครับโล่งเมฆ <coughs> ไม่มีนะครับท้องฟ้ายังโปร่งแต่แดดยังไม่มีนะครับ ยังมีก้อนเมฆบังอยู่บ้าง ยังไม่มีแสงแดดนะครับมีแต่เป็น <coughs> ความสว่างครับ พามาดูกันเลยนะครับอันนี้ผมใช้อยู่9แผงนะครับอยู่บนหลังคาฝั่งโน้น5แผง นะครับแล้วอยู่ตรงนี้4แผงนะครับเป็นแผง ขนาด330วัตต์ แล้วก็แผง300วัตต์ก็มีค้ากันนะครับเป็นอยู่ข้างบนเป็นแผงเก่านะครับผสมแผงใหม่ตรงนี้จะเป็นแผงใหม่ทั้งหมด4แผง ครับต่ออนุกรมกัน ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเหลือปลายสายตรงนี้นะครับ2เส้นดำแดงครับบวกกับลบอันนี้ใช้สายขนาด6มิลนะครับเบอร์6เพื่อเดินเข้าไปในตัวบ้านตัว เครื่อง แปลงใช้ระบบ on grid นะครับเป็น โซฟา ยี่ห้อโซฟานะครับขนาด 3.3 กิโลวัตต์ ครับ ยามเช้าๆยังไม่มีแดด 6:40 น.เดี๋ยวจะพาไปดู ว่าตอนนี้ผลิตไฟได้เท่าไหร่ และทำอะไรได้บ้าง นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยข้างในนะครับ บรรยากาศ เช้าๆอย่างนี้นะครับมาทำอะไรได้บ้าง ดูข้างในกัน ตามมาเลย อันนี้ผลิตไฟตามโหลดนะครับผมเปิดตัวกันย้อนไว้นะครับตรงนี้คือผมตั้งแล้วเปิดไว้ไฟก็จะผลิตออกมาตามโหลดนะครับอันนี้จะไม่ขึ้น มาดูที่ตัวหน้าเครื่อง อันนี้นะครับเป็นโซฟาขนาด 3.3 กิโลวัตต์นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าตอนนี้ แผงนะครับ ที่แผงมีไฟอยู่345มันยังสวิงอยู่นะครับวันแดดยังไม่มีความเข้ม337 0.4 แอมป์นะครับก็เอาตัวนี้คูณกัน ก็จะเป็นกำลังวัตต์ แต่ตอนนี้คือผลิตออกมา แค่ใช้งานนะครับ 0.10 ก็เท่ากับ100 วัตต์ที่ผลิตออกมาก็คือตอนนี้มีใช้เราเตอร์อินเทอร์เน็ต แล้วก็อยู่ประมาณ25-30 วัตต์แล้วก็มีพัดลม1ตัวประมาณ70 วัตต์ก็ใช้อยู่ ประมาณ100 วัตต์เดี๋ยวผมจะให้ดูตอนนี้ผมจะปิดตัวกันย้อนนะครับมันมีเมนูนะทำให้ดู จะกด เดี๋ยวนะครับปุ่มมันจะ ต้องเป็นจังหวะเลยเดี๋ยวนะครับ ปุ่มของผมรู้สึกว่ามันจะกด ให้ดูนะครับ เดี๋ยวหาเมนูก่อนนะครับ อ๋อเลยแล้วกดใหม่ ส่วนใหญ่ปุ่มกด ผมต้องใช้จังหวะนิดนึง เมนูนี้นะครับ Set Reflux ส่วน password ก็จะเป็น0 3ตัวนะครับ วิธีเปิดปิด กดยากนิดนึง เดี๋ยว กดผิดละ เดี๋ยวกดให้ดูใหม่ ปุ่มมันกดยากเลยครับ เป็นจังหวะ ข้อเสียมันคือเครื่องค้างร้อนเครื่องร้อนๆตอนเช้า แต่อันนี้ ยังถ้าถ่ายไปด้วยทำไปด้วยเนี่ย มันจะอะไรไหมครับ มันจะไม่ค่อยนั่น มือไม่มองไม่ถนัดเดี๋ยวผมกดรหัสก็คือ0 3ตัวแล้วก็1ต้องกดช้าๆนะครับ ตอนนี้0 3ตัว แล้วกด พอครบนี้ถ้าจะเลื่อนก็คือกดค้างนะครับ เลข1ไม่เจอ เลย จะกดยากนิดนึงยิ่งส่อง <laughs> ถ่ายอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวผมกดค้าง อันนี้มันเปิดอยู่นะครับ เราจะปิดเวลาปิด กดค้างนะครับ ถ้าเราจะตกลงปุ่มโอเคคือกดค้าง ตอนนี้ คือเข้ามาที่โหมด ปิด ตัวกันย้อน กดให้ดูนะครับ นี่ครับดูไฟที่ผลิตออกมา ตอนเช้านี้นะครับผลิตออกมาได้180 วัตต์นะครับ 0.18 กิโลวัตต์ก็เท่ากับ 180 วัตต์นะครับ ตอนเช้าๆเลยนะครับ 6:40 ยังไม่มีแสงแดดผลิตไฟได้100 กว่าวัตต์ก็สามารถเปิดพัดลม ตู้เย็นทำงานได้นะครับ ก็คือ ตู้เย็นก็100 กว่าวัตต์นะครับ ตู้เย็นขนาด6 คิวอย่างนี้ กินไฟแค่100 วัตต์นะครับ แต่มาดูไฟ ตรงที่มันเหลือ นะครับ ดูเมนูนะครับ ฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับ109 วัตต์ อันนี้คือเหลือจากการใช้งาน ผมใช้งานไป80 วัตต์นะครับ อันนี้ ประมาณ80วัตต์นะครับมีเราเตอร์กับ พัดลม ก็ยังเหลือไฟอยู่อีก100วัตต์ก็เดินพัดลมได้ ได้เดินพัดลมได้1ตัวแล้วก็หรือจะ เดินตู้เย็นนะครับ1ตัวครับก็เลือกให้มันพอโหลดนะครับตอนเช้า สำหรับ แผงนะครับแผงก็มาที่แผงนะครับสาย2เส้นนี้มาเข้าชุดเบรกเกอร์นะครับ มีฟิวส์ผ่าน surge กันฟ้าแล้วก็มีเบรกเกอร์ DC ฝั่งนี้ เป็น surge แล้วก็เป็นไฟ กลางของการไฟฟ้านะครับ AC เวลาถ้าโซลาร์เซลล์ ผลิตไฟออกมาพอ ก็มันจะไม่ดึงไฟจากการไฟฟ้ามาใช้ แต่ถ้าแผงโซลาร์เซลล์ผลิตไฟไม่พอก็จะดึงไฟของการไฟฟ้ามาใช้ด้วยนะครับคือผสมกัน ใช้ร่วมกันนะครับ สายที่ออกจาก ตู้เบเกอร์นะครับมาเข้านี้ มาเข้าเครื่อง ในตรงนี้ก็จะมี Wi-Fi นะครับสามารถดูในแอปได้นะครับโหลดแอปมือถือมาติดตั้ง ดู ต่อกับระบบ อินเทอร์เน็ตบ้านเรานะครับสามารถดูออนไลน์ได้ นะครับ ดูว่าผลิตไฟได้ยังไงช่วงเวลาเท่าไหร่มีสถิติให้ดูครับเก็บสถิติ นะครับตอนเช้าเริ่มขึ้นมาแล้วเป็น210วัตต์นะครับ เพราะว่า แผง เดี๋ยวดูนะครับโวลต์ถ้าโวลต์มันขยับขึ้นนะครับแอมป์ขยับขึ้นเนี่ยพลังไฟก็ ขึ้นมาอีกกำลังไฟขึ้นมานะครับ290 297คูณด้วย 0.8 ก็ลองคูณดูครับเนี่ย แล้วออกมันคูณ 0.7 มันจะออกมาเป็นกำลังวัตต์คือมาบวกลบ ค่าสูญเสียค่าอะไรเอาเหลือทอนให้เรามาเป็น220วัตต์นะครับบวกลบกัน จากเมนูเมื่อกี้นะครับอาจจะมาเป็นกำลังไฟสุทธิอยู่ตรงนี้นะครับ220วัตต์ นะครับ ก็ ตอนนี้ไฟก็เพิ่มนะครับจะเหลือไฟอยู่131วัตต์ เพราะว่าผมปิด ตัวนี้นะครับคล้องไว้เวลานั้นเราเปิดไม่ให้มันย้อนนะครับเราจะเปิดเมื่อกี้ผมปิดให้ดูครับที่กดเมื่อกี้ให้ดู ก็จะ ผลิตไฟได้ แบบนี้นะครับช่วงเช้าๆ9แผง220วัตต์หรือว่าตีเฉลี่ยเลย200วัตต์อย่างนี้นะครับก็รันตู้เย็นพัดลม ได้นะครับพัดลม1ตัวตู้เย็น1ตัวเนี่ยเปิดพร้อมกันได้เลยมันไม่เกิน200อยู่แล้วครับ หรือจะอินเทอร์เน็ตพ่วงเข้าไปอีก30พวกเราเตอร์30วัตต์อย่างนี้ก็ถือว่ารันฟรีตั้งแต่เช้านะครับ6 โมงเช้า ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอามา ให้ดูกันนะครับเผื่อคนที่กำลังสนใจในระบบโซลาร์เซลล์ให้ดูในช่วงการทำงานต่างๆยังหาข้อมูลอยู่ยังไม่ได้ซื้ออุปกรณ์ ก็เป็นตัวเลือกให้ดู ว่ามันผลิตไฟได้แบบนี้นะแบบนี้นะช่วงนี้แผงกี่แผงนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเดี๋ยวนำมาให้ดูนะครับ สวัสดีครับ